ทานข้าวกับปูเป้นะจ๊ะมะเขือยาว ปิ้งย่าง นี่ อันปอกแล้วก็มีปลาทูปิ้ง ของแซ่บ เนื้อหอม มาทานกับปูเป้นะคะ น้ำล้างมือล้างแฟบล้างสบู่มาแล้วมากินข้าวแล้วกัน มะเขือยาวหวานหวาน จิ้มแจ่วอืม หวานหวานฉ่ำๆเลยเพื่อนๆ ขออนุญาตหยุมนะคะ กินแซ่บเนาะ มาเด้อ อืม ของอร่อย มาเผื่อใครนึกเมนูไม่ออกเห็นปูเป้กินแล้วเผื่อพวกแกจะนึกออก แซ่บหลายแซ่บหลายอร่อยนะ หวาน หวานฉ่ำเลยปลาทูก็อร่อยแต่ขอกินมะเขือยาวก่อนเด้อ ของอร่อยเนาะ ขออนุญาตใช้มือเด้อ พ่อแม่ปู่ย่าตายายก็ยังพายังกินมือมาเนาะ แต่ขอให้ล้างให้สะอาดจ้ะ มาอร่อย อืม แกดูเด้อความหวานความฉ่ำ นูน วาย ของแซ่บแกเอ้ย มาเด้อมาเด้อขออนุญาตหยุมพริกนะจ๊ะ เนาะ เดี๋ยวต้องเติมข้าวแบบนี้ต้องเติมข้าวว่าอร่อยอ่ะ อืม ปลาทูกับเนื้อมันมันแกเอ้ยมา อืมอร่อย บอกได้เลยว่าขอกิน มะเขือยาว นานๆที่ได้ ย่างกินก็เอ้ยเพราะว่าอะไรรู้ไหม กว่ามันจะย่างสุกน่ะมันใช้เวลานาน มันไม่เหมือนเราต้มหรือเราไปพัดอะไรเงี้ยมันก็แบบไม่นั่นเนาะโอ้หยุมนะคะขออนุญาตหยุมพริกเด้ออย่าว่ากันเด้อ ของอร่อย แทบไม่ต้องเคี่ยวเลยแกเอ้ยลงคอคอกเลยเดียว ก็ได้แกเอ้ย อืม มันว่า มันหวานมันฉ่ำ กินอะไรก็ลื่นลงคอดีแท้ๆเนี่ยอะขอหยุมพริกเด้อพริกนี่กินถ้วยเดียวกินคนเดียวดอกหนามันเผ็ด ไอ้ลืมจีเผ็ดอะไรล่ะ ก็ไปโอ้ยังไงล่ะ กินในป่ากล้วยแก อืม อืม ของแบบเนี้ย กินกับปลาเผากินกับอะไรได้มืดแกเอ้ย กินกับอะไรก็อร่อย เจ๊ซื้อมากิโลครึ่ง ย่างเบิดเลยแต่ฉันรู้ว่ามันต้องอร่อยไงแต่มันต้องใช้เวลาย่าง แม่ พอมันเหี่ยวหม้อลูกละคำเลยแหละเนี่ย <laughs> พอมันแฟบไปแล้วหม้อลูกละคำเลยเดี๋ยวนี้นะ อร่อยอร่อย แซ่บหลายหลายฉันไม่ฉีตะปดพวกแกดอกเด้อแกเด้อ ความหวานความฉ่ำ ฉันเป็นเด็กน้อยฉันก็เรียกว่าน้ำยันนั่นเลยเนาะตอนเป็นเด็กน้อยก็ว่าแม่น้ำยันมันโอ้หวาน ความหวานมันเอาหยุมนะคะขออนุญาตหยุมพริกนะ ความหวานของมะเขือน่ะ มันจะอร่อยอ่ะ อืม อืม